Hollywood Game Night Thailand Super Champ
กลับเข้าสู่ Hollywood Game Night Thailand Super Champ นะครับ และนี่คือรอบแจ็คพอต เอาละบอกเลยนะครับว่าตอนนี้คุณสะสมเยอะมากนะอ่ะพระเอกเนี่ยเขามีเงินสะสมอยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทแล้วนะฮะที่จะมอบให้กับมูลนิธิที่เขาเลือก ฝั่งของพวกคุณเนี่ยมี สามแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทแล้ว
ค่ะ
จะหาได้อีก หนึ่งแสนหรือไม่อยู่ที่ตรงนี้ แบ่งทีมกันเรียบร้อยแล้วนะสองคนเป็นคนตอบสองคนเป็นคนใบ้เหรอ
ค่ะ ค่ะ
เอาละ
จริงๆจริงๆสองคนเป็นคนที่ตอบหนึ่งคนเป็นคนใบ้
อ่ะแล้ว
หนูยืนหนูยืนเฉย
อันนี้ตัวแทนตัวแทน
อ่ะตัวแทนยืนให้ให้ครบทีม
ๆใช่ค่ะ
นะฮะอ้าวไม่ไม่เป็นไรจียอนช่วยเท่าไหร่ช่วยได้ช่วยไปนะครับกติการู้กันอยู่แล้วว่าต้องทำยังไงกันบ้างอย่าฟาว
โอ้ยยากอ่ะฉันไม่ค่อยรู้จัก
หนึ่งชื่อได้สองพัน บาทแต่เป็นสิบชื่อเมื่อไหร่เป็น หนึ่งแสน บาททันที
เอาไปทำบุญ
เอาไปทำบุญครับนี่คือซุปตาเต็มสิบเข้าที่
หรือจะบูมกับหอย หอยยังได้ดาราเก่า
ไปไปเขาเอาแล้ว
ถ้าบูมกับหอยอ่ะ
ยังครับคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเดี๋ยวเราโยนใหม่เพราะเขามีการเปลี่ยนแผนเกิดขึ้น
ไม่ใช่
หอยยังได้ดาราเก่าๆนะ
พี่หอยอะยังได้ดาราเก่าๆนะ
อ้าว
ไม่ได้
ไม่น่าเก่า
นึกออกปะแต่พี่หอมมาคือตอบได้ทั้งใหม่และเก่า จียอนอะ
ต้องอยู่กับหอม
มาอยู่ที่ไหนก็ มาอยู่ที่ไหนก็
ไม่เป็นไรหนู
อ่ะงั้นมึงมันอยู่กับนี่แหละเออ
เออพี่หอยไปอยู่กับหนู
อ่าโอเคเปลี่ยนทีมแล้วนะเปลี่ยนทีมแล้วนะครับอ่าอย่าลืมนะเก้าสิบวินาทีเอาไปอีก
เออ มา ไม่ได้
หนึ่งแสน บาททำให้ได้พร้อมแล้ว
ผู้ชายผู้หญิงเพศอาชีพ
อ่ะ
เต็มตัว เริ่ม
อ๋อผู้ชายประกาศข่าวตอนเช้าคู่กับน้องไม้
ผู้ชาย เรื่อง
สรยุทธ์
ถูก
โอเคได้แล้ว
เออคู่จิ้นกับพี่พี
คู่พีพี
เอ่อบิวกิ้น
บิกกี้นับชื่อจริง
ไม่รู้ข้าม
ดีเจอะไรโอเคครับ
จันทร์อังคาร
พุธ
ข้ามไปแล้วข้ามไปแล้ว
พุธอะไรโอเค
โอเค
เอ่อคู่กับอ่าเป็น
ตรงข้ามกับสีน้ำเงิน
เออ
เป็นผู้หญิงอายุเยอะแล้ว
ฟ้า
ผ่านผ่านผ่าน
เออ
ผ่านเถอะผ่าน
ผ่าน
ผู้เป็นผู้กำกับอาที่ผมขาวๆหน่อยอยู่
ตู่นพพลโกมารชุน
เออ
โอเค
อ๋อที่เดินท่านกกระยาง
อยู่คลองเตย
อะไร เออ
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 อันนี้ใครวะ
เออเออผ้าพันคอไทยที่มันเป็นแบบว่าเออเป็นเป็นเป็นผู้ชายนะผ้าพันคอไทยที่มันเป็นผ้าช้างผ้าอะไรผ้าไทยที่ราคาแพงๆ
ข้าม
ข้ามฮะ
ข้าม
เออสอนภาษาอังกฤษครูสอนภาษา
ครูครูที่ชอบ
ครู
อังกฤษ
พูด
ลูกกอล์ฟ
ลูกกอล์ฟอะไร
เออ ลูกกอล์ฟอังกฤษ
ลูกกอล์ฟอีกนี่อะไร
ลูกกอล์ฟอะไรวะ
ลูกกอล์ฟอะไร
ลูกกอล์ฟอะไร
ข้าม
ข้าม ธนาทิพย์
คณาทิพย์ลูกกอล์ฟคณาทิพย์
เออ
โอเค
เออได้
เออ
ที่ที่เทควันโดเทควันโดเป็นคนเกาหลี
โค้ชแทควันโดเอ้ย โค้ชโค้ชเกาหลี
วิว วิว
เชโค้ชเช
โค้ชเชได้โค้ชเชได้
เอออันนี้อะไร
นิ้วโป้ง
อะไร
ไม่ไม่ไม่ลี
พันเขียนหนังสือเขียนหนังสือ
นิ้วกลมนิ้ว
เออ
นิ้วกลม
นิ้วกลมได้
เออพ่วงกับพ่วงกับเออ
พุ่มกับ
สันไม่ใช่ที่เกี่ยวกับเออภาพยนตร์ใหม่ๆปัจจุบันนี้
ผ่านผ่านก่อน ข้ามไปก่อน
ฮะ ยาก
หมดเวลา
ยงรู้จักอ่ะ ยงยงรู้จักไหมยง
ใครนะ ยงทรงยศและนามสกุลอีก ไม่มีทาง
ไม่มีทางยงทรงยศสุขมากอนันต์
ได้ไหม
นะฮะ
ยาก
ชื่อยากชื่อยาก
บิวกินพุทธิพงศ์ แล้วก็ข้ามแม่แดงฉันธนาไป
เนี่ยนึกไม่ไม่เป็นแม่ใครสักคน
เออนะแม่แดงฉันธนาไปโค้ชเชได้นิ้วกลมได้แล้วก็มาหมดกันที่พี่ยงทรงยศนะครับมีนตราอินทิ
เออพี่แอน
นามสกุล
รา
มินทิลา
มีนตาคือดาราแบบว่าวัยรุ่น
อ่าวัยรุ่น
ยาก ยากมากอันเนี้ย
ถ้าข้ามอันนี้ไปอีกก็เป็นหน่องอรุโนชา
มีนตา
โอ้โห
อันเนี้ยพูด
แล้วก็
ผู้จัดผู้จัดใส่แว่น
อรวีสัจจานนท์
อุ้ยไปเลย
นะฮะก็เป็นเอาเป็นว่าคุณก็ได้เงินเพิ่มเติมนะฮะไม่ได้อีก
เอาไม่เป็นไร โอเค
หนึ่งแสนบาทนะครับได้ไปหกข้อได้ไปอีก หนึ่งหมื่นสองพันบาท
โอเค โอเคเฮ้ยขอโทษนะ
ฮะ
นี่ได้คนนะ
ได้โค้ชเชน
เขาโค้ชเชนะเขาโค้ชเชนะไม่ใช่มายืนเฉยๆนะเขาตอบได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นรวมแล้วนะครับ
โค้ชเชนะ เออ
ซุปเปอร์แชมป์ของเราได้ไป สามแสนสี่หมื่นสามพัน บาท อ่ะตลอด สิบสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ต้องขอบคุณเหล่าซุปตาทุกท่านนะครับทั้ง ห้า ทีมมากๆเลยที่มาร่วมสนุกแล้วก็ทำบุญในศึกซุปเปอร์แชมป์ของเรานะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ
ครับ
อ่า บอกเลยนะครับว่าเงินรางวัลเนี่ยนะครับมอบให้กับใครครับพวกคุณให้ใครครับ
สมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีค่ะ ก็จะไปช่วยแบบว่าช่วยเหลือแบบว่าเหล่าผู้หญิงที่เขาอาจจะประสบปัญหา
อ่าดีมากๆนะครับส่วนพระเอกของเรา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทมอบให้ใครนะครับ
กองทุนการวิจัยเซลล์บำบัดเพื่อการรักษาโรคมะเร็งศิริราชมูลนิธิ
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับศึกซุปเปอร์แชมป์ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมกุลสตรีที่รักสนุกด้วยนะครับกับตำแหน่งซุปเปอร์แชมป์สมชื่อสาวๆเจ้าแห่งเกมจริงๆครับก็รับเงินรางวัลสมทบไปเพิ่มอีก หนึ่งแสน บาทไปเลยครับซึ่งเงินรางวัลของแต่ละทีมจะนำไปบริจาคแก่มูลนิธิต่างๆจะมียอดรวมดังนี้ ทีมกุลสตรีที่รักสนุกมอบให้สมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีเป็นจำนวน สามแสนสี่หมื่นสามพัน บาท ทีมเทพบุตรสุดเกรียนมอบให้กองทุนการวิจัยเซลล์บำบัดเพื่อการรักษาโรคมะเร็งศิริราชมูลนิธิเป็นจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท ทีมลูกทุ่งไทยไม่พิฆาตมอบให้กับมูลนิธิบ้านนนทภูมิเป็นจำนวนเงิน สองหมื่น บาท ทีมขวัญใจวัยจ๋าบมอบให้มูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมเป็นจำนวน สองหมื่นเก้าพัน บาท และทีมสายฮาบ้าพลัง มอบให้กับมูลนิธิวัดพระบาทน้ำพุเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสน บาทนั่นเองครับสุดท้ายแล้วก็ต้องขอขอบคุณเหล่าซุปตาทุกทีมที่มาสร้างสีสันและร่วมทำบุญในรายการด้วยนะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกสนานและอิ่มบุญกันทั่วหน้านะครับสำหรับพวกเราชาวแก๊งบ้านนายฝรั่งไม่ขอช้างขอม้าแต่ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ